งสองจม เร็ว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  เร็ว เออ
เก่งอ่ะ เรา โอ้ฉลาด รู้จับเสียงเดียว วิ่งพูดอยู่หลังว่าไปแล้ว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 
เตรียมพร้อมนะ เลมอนโจ เร็ว เร็ว เร็วเลมอน เออ เออ เลมอน อ่ะเตรียมพร้อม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 เลยอ่ะเตรียมพร้อมนะอ่ะเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม อ่ะเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมนะ หนึ่งสองสาม เร็ว เร็วเลย เร็วเลยโอ้ย เหนื่อยเปล่า เหนื่อยเปล่าให้พี่ให้พี่ให้พี่โยนให้ไปให้พี่โยนให้ไปให้พี่โยนให้ ให้พี่โยนให้ ให้พี่โยนให้เลยให้พี่โยนให้
ไม่รู้จักกันเลยเดี๋ยวนี้แต่หน้า
พี่แปงอ่าวางพ่อเตให้อ่าวางวางอ่าวาง อ่าวางอ่าพ่อเตให้มั่งอ่าวาง อ่า เตรียมพร้อมนะเลมอน เตรียมพร้อมนะ ไปเลย หนึ่งสองสาม เป็นไงฮะเป็นไง เป็นไงให้พี่มังป่ะให้พี่มังป่ะให้พี่มังป่ะ ให้พี่โยนให้ป่ะให้พี่โยนให้ป่ะ ให้พี่โยนให้ป่ะ ให้พี่โยนให้ป่ะฮะ ให้พี่โยนให้ไหม ไปชนเลมอนนี่ไปชนเลมอนดิ ไปชนเลมอนดิ ไปชนเลมอนดิเลมอนอยู่ไหนเลมอนอยู่ไหนเลมอนอยู่ไหนเลมอนเยี่ยวอยู่ เลมอนเยี่ยวอยู่อ้าวพร้อมแล้วมาเลมอนพร้อมแล้วเอาพี่โยนให้ ไอพี่โยนให้นะเตรียมพร้อมนะ เลมอนเตรียมพร้อมนะ หนึ่งสองเจ้า เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ให้พี่โยนให้พี่โยนให้ให้พี่โยนให้ให้พี่โยนให้ ให้พี่โยนให้
โอ้ยโอ้ย
โชว์
ได้วิ่งแค่คนชั่วนะไม่ได้วิ่งม่อนเลย
เออ
มันล้อจาก ห้าโมงแล้ว
ห้าโมงที่ทำท่าเลยแหละรู้เวลา
เออมันล้อแล้วเห็นล้อไม่มาได้มันเข้าไปหลังบ้านไปไปดูที่นี่ติ๋ม ติ๋มนะหาต้นไม้อยู่ไปดูไปยินเสียงเราวิ่งวิ่งรุดไปดู
อ่ะแปงให้พ่อเตะให้มา แปงให้พ่อเตะให้มาแปง เอาวางให้พ่อเตะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางให้พ่อเตะเออ
ไม่ได้ เก่ง เก่ง
เจ้า
หน้าแล้งตัดหญ้าแห้ง
อืม
อุ้ยผมไม่ใจแดดโลกด้วย
เก่งมากลูก เก่งมากเลย เก่งมากเลย เก่งที่สุดเลย